สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสอนทำอาหารนะครับ เราไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะที่ทำไปสั้นๆก็ บางท่านก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะอาจจะเอาไปทำมาค้าขายเองไม่ได้ เพราะว่ามันรวดเร็วเกินไป
อืม
ทำอาหารดู30 วิทำได้มันก็เก่งเกิน นี่เป็นสปาเกตตี้
กะเพรา
ผัดขี้เมา
ขี้เมา ขี้เมาซอสใบกะเพรา
หรือว่าผัดซอสใบกะเพรานะครับ สูตรของเชฟจอนนะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ
เมาซอสใบ
ทำไปกันแบบช้าๆเข้าใจ มีเวลาอธิบายให้กันฟัง หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับเผื่อใครอยากเอาไปทำทานที่บ้าน หรือว่าไปทำขาย ครับก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยเนาะ แรกๆเราก็จะปรุงซอสไว้ก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยมาทุบ พริก ทุบกระเทียมเอาใส่ในถุงนะครับ เวลาเราทุบมันจะได้ไม่กระเด็นกระดอนไปที่อื่นนะครับ ซอสปรุงเราก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยสัก1 ช้อนโต๊ะน้ำปลา ซีอิ๊วขาวหรือว่าผงนัวผงชูรสก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารไทย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ผักเราก็จะใส่ตามที่เรา ชอบเนาะก็จะเป็นแครอทขูดเป็นเส้นๆเพื่อสีสันแล้วก็เห็ดนางฟ้าหรือไม่มีก็ใช้เห็ดฟงเห็ดฟางไปก็ได้ แล้วก็ใบกะเพรา ครับพอเริ่มเราก็เริ่มวิธีการทำแล้วเนาะตอนนี้ กระทะเราก็ไม่ต้องไปร้อนมากนะครับ ร้อนมากเราก็เอาไม่ทัน เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน ถ้าเรายังหัดทำใหม่ๆ เรายังไม่คล่องตัว ร้อนพอดีพอดีแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ตามด้วยอาหารทะเล ครับ ก็เอาให้มันเร็วๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันช้ามากเดี๋ยว อาหารมันจะโทรมซะ เส้นนี่เราก็ต้มมาแล้วเนาะใครยังต้มเส้นสปาเกตตี้ก็ ไม่เป็นก็ เดี๋ยวลุงจะบอกให้นะ ตั้งน้ำเดือดๆให้เดือดนะครับ หรือว่าเวลาลวกเส้นเนี่ยก็ต้องให้น้ำเดือด ถ้าไม่เดือดแล้วเส้นมันจะหักจะขาด ครับ แล้วก็จะไม่อร่อยด้วย พอเราสังเกตดูถ้าเส้นมันสีออกเหลืองๆหน่อยอ่ะแสดงว่านั่นแหละเราลวกได้ที่แล้วยังลวกขาวขุ่นมัวอยู่อย่าไปผัดนะครับ ขาด ลุยเลย ไม่อร่อยครับ ต้มเส้นก็คือน้ำเดือดๆนะครับ ใส่เกลือลงไปสักประมาณช้อนหนึ่ง น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ต้มไป8 นาที สุกพอดีพอดีครับ เส้นเราก็ใช้เส้นที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ เส้นสปาเกตตี้เส้นที่เขาเขียนว่ามีไข่ มันจะรสชาติมันจะดีกว่าเพราะเส้นสปาเกตตี้มันก็มีหลายรูปแบบ ครับ ถ้าเราขายอาหารแพงๆเราก็ใช้แบบยี่ห้อดีๆหน่อยครับ ถ้าทำเองไม่ได้ เส้นกล่องหนึ่งก็หลักพัน 5 กิโลนี่ ครับ มันเส้นอร่อยมันก็อร่อยไปแล้วแล้วเราใช้เส้นไม่ดีก็ไม่อร่อยครับ แบบประหยัดประหยัดอะโลละ30-40อย่าไปซื้อใช้นะครับ ไม่แนะนำ นี่ก็ผัดแล้ว ปรุงด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว นิดหน่อย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับลุงจรจะสอนช้าๆแบบนี้เพราะว่าสงสารคนแก่หน่อยมานั่งพิมพ์นั่งตัดอยู่มันไม่ไหว เร็วๆก็จะทำมั่งไม่ทำมั่งแล้วลงไปในเพจตัวเองเนี่ย เผื่อใครอยากเอาไปทำ ลองทำตามลุงมาก็ได้นะครับลุงขายอาหารมา40 กว่าปีแล้วครับ ก็อยากจะมาแชร์เนาะ อายุเยอะแล้วก็ไม่อยากเก็บไว้ แบ่งปันกันไป อาหารจานนี้ก็ชาวต่างชาตินิยมนะครับเราพริกเราไม่ต้องไปใส่มากเราก็ใช้เปสโต้ช่วยมันจะได้
เอ้าทำไมอย่างเงี้ย
รสชาติกลมกล่อม
ทำไมถ่ายวิดีโอ
ใครยังสงสัยทำไม่ถูกก็ติดตามทางช่องอื่นนะครับลุงจร